อืม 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 ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ แล้วก็เราก็มาลาบปลา สับปลา นี่ค่ะ สับปลาจะลาบปลากินนะคะ นี่ มาอีกนิดนึง จะลาบปลากินค่ะ ปลาเข็งค่ะ วันนี้ไม่เอาหัวมัน หัวมันแฉะต้องเอา เอาที่แบบไม่มีหัวนะคะวันนี้ โอเค วันนี้อยู่บ้านค่ะพักผ่อนไปในตัวทำงาน ทำกับข้าว กินเอง ไปตัวเล็ก ต้องมาวุ่นวายนะ แม่ สับให้มันละเอียดไม่ให้มันมีก้างเพราะว่าปลาปลาหมอมันก้างเยอะไง มันจะไปติดคอติดลำไส้มันจะเป็นกระเพาะอักเสบ กลิ่นหอมโชยไปถึง เอฟ ซี เมืองนอกเลย วันนี้ยังไม่ไลฟ์สดไป เหนื่อยอะ ขอพักผ่อนจาก อาทิตย์หนึ่งเต็มๆอะ นี่เราพิธีชาวบ้านนะคะ วิธีวิธีชาวบ้าน ทำมาหากินกินเองไม่ต้องไปซื้อเรามีอยู่ หาเอาตามทุ่งนาหาปูหาปลา แอะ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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้กิน ยังเด็กยังเด็กเล็กกินอาหารไม่ได้ มันจะเป็นพุงโลหัวโตก็รีบรู้หรือเปล่า ฮะ บุญรอดมาเอาเลยเพื่อนแกนะมันจะกินปลายายแล้ว
มันน้อยไป
อันนี้มาดามทำกับข้าวเองนะคะ ภาษีไม่ทำค่ะ เมื่อย มาน้อยก็จ้องจะกินปลาอยู่ค่ะ นี่มาน้อยนี่นี่จ้องจะกินปลายายอยู่นี่เนี่ยนะ เห็นไหม นี่นั่งอยู่นี่ นี่ อืม น่าจะที่ไหนวะ
มันเฮียที่เด้ โอ้ มันมามันเป็นนี่กูเอาของเมื่อเด้
<laughs> มีอะไรมาปิ้งอีกไหมปิ้งเลยถ่านยังเยอะแยะ ปิ้งปลาค่ะ ปลาค่ะ นี่ยายจะปิ้งแบบนี้ค่ะนะ ปิ้งปลาหอมไหมคะ เอฟ ซี หอมไปถึง เอฟ ซี เลยนะ ปิ้งปลาเข็งค่ะเขาเรียกปลาเข็งนะคะเนี่ย แต่คนไทยเขาจะเรียกปลาหมอนะคะแต่ยายนี่เรียกปลาเข็งค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายค่ะขอบคุณมากๆค่ะ